พี่น้องจ๋า มาแอบเก็บบ้านเขา บ้านตำรวจนะ คุณพี่
อย่าถ่ายทำไม เดี๋ยวโดนเนี่ย
คุณพี่จะแอบไปตัดอะไรให้อีกแล้ว เดี๋ยวคุณจะโดนจับฉันจะให้จับคนเดียวนะคะ ฉันไม่เกี่ยว อุ๊ย อุ๊ยทุกคนทำไมมันเยอะจังเลย
เห็ดไม่ออกนี่ดูเห็ดขึ้นเต็ม
เห็ดเหรอเห็ดอะไรเห็ดถั่วตัวนั้นน่ะ
เห็ดไอ้นี่เห็ดถั่ว
อุ๊ย
ที่มันเก็บทิ้งจะทิ้ง
คุณพี่ อะไรนะ ป้า อย่าเอะไปอย่าเอะไป
ตรงนี้นะ
พี่นี่พี่น้อง มันบ้านตำรวจนะจ๊ะคุณพี่
ไปตัวเดียว
กล้ามากค่ะ
ตัวเดียว
กล้ามาก ไล่บ้านตำรวจด้วยขอถ่ายรูปก่อน คุณนายขา เนี่ยทุกคน ป๊าด คุณพี่ไปเก็บเห็ดแล้วบ่ คุณพี่บอกว่าให้ไปดูเห็ดก่อนพี่น้อง <laughs> พี่น้องจ๋า มาแอบเก็บบ้านเขา บ้านตำรวจนะเดี๋ยวจะโดนตำรวจจับ คุณพี่จะไปดูเห็ด ต้องแบบว่าอะไรนะ แอบก่อนคุณพี่เจอเห็ดด้วย นี่มีคนเดินมาเตะเห็ดถั่วนะทุกคน
ปกติมันมีเห็ดดำด้วยนะ
เสียงนก
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็ดดำนี่ นางฟอนเล็บแล้ว
มันแก่แล้วเหรอ
นางแก่แล้ว
เออนี่เห็ดถั่วก็มี
เห็ดถั่วเห็ดดำ
นี่ไงทุกคน นี่มีคนเตะหักหมดเลย
ใช่เสียดายมี
เสียดายเนาะเนี่ย
หมานั่นแหละ
เลิศมากเลย
นี่กำลังหมกเลยเนี่ยกำลังเนี้ยเนี่ยอู้ อยากกินเลย
หน่อใหญ่บ้านตำรวจกับคุณพี่ ไปเรากลับมาทีนี้ใครเตะจนนอนล้มแอ่งแง่งอยู่แล้วนะ
ไอ้แงงงแงง
ไปแล้วผัวรอแล้วนะไป
ไปไปเอาสักหน่อย
สักหน่อยหนึ่ง ทุกคนไป เดินตามคุณพี่ไปหมาไม่กัด
หลักฐานอยู่ในมือใครนะ
ตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด คุณพี่บอกว่าหลักฐานอยู่ในมือใครพวงเบ้อเร่อเลย มันก็จะเน่าทิ้งเนาะคุณนายเนาะ
มันก็ปล่อยให้นก
ก็ปล่อยให้นกทุกคนดูดิ คุณพี่ก็เจอเห็ดอีกแล้ว คือฉันออนซอนมากเลยนะ
เอาอีกไหมล่ะ
เนี่ยเนาะ ไม่เอา นี่มันเหี่ยวนี่มันแก่ทิ้งหมดแล้วนี่เจ้
จ้า
เนาะมันแก่มาแล้วปะไปกันเถอะ เดี๋ยวผัวจะด่าเอาไป
You can go with them.
No I don't.
And I come to pick.
พาคุณพี่มาลำบากยามค่ำคืน สู้ชีวิตเจออีกแล้วท่านผู้ชม ดอกกำลังงามกำลังกินกำลังสวย นี่ ได้หรือเปล่าเจเจ นี่เห็นอะไรไหม คุณพี่
พี่กินจนอ่วงจะอ้วกแล้วเนี่ย
ไม่เอาเลยใช่ไหมคะ
กินอิ่ม
เอาไม่เอาก็ไม่เอาค่ะจบข่าว
จบข่าว
ไม่เอาใช่ไหมคะแบบนี้
ค่ะ จบข่าว
โอเคค่ะ
นู่นดอกนู้นน่ะเบอะเลยขาวๆนู่นน่ะไปดูดิ
ใช่ไหม
ว้า
นี่ สวยเลยทุกคน
มืดแล้วอ่ะ
คุณพี่ก็มาสู้กับความมืดนะจ๊ะ
เนาะ โอ้ยหลากหลายสายพันธุ์ ไม่รู้อะไรเอ่ย
นี่ไงอะไรอ่อย
อ๋อเห็ดผึ้งเกาลัก
กำลังดีใช่ไหมฮะ
ทำไม
ไม่เอาใช่ไหมฮะ
มันแข็งอย่างเงี้ยนะ
ไม่เอาใช่ไหมฮะ เลือกได้ เนี่ย มืดมากไป
พรุ่งนี้เข้ามาปะล่ะ
ยังไม่รู้เลย
จะพาไปเที่ยวหาเม็ดเห็ด